เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกระทรวงพลังงาน ร่วมกับกลุ่มปตท. ส่งชก PTT Group Seals ลงพื้นที่น้ำท่วม
ไปดูจากรายงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทย กลุ่มปตท.ได้เร่งระดมความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง โดยดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม กลุ่มปตท.ได้ส่งความช่วยเหลือไปยังจังหวัดที่ประสบภัยในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และล่าสุดได้บรรจุถุงยังชีพเพิ่มเติมอีก 2,000 ชุด รวมยอดความช่วยเหลือทั้งสิ้น 20,000 ถุง พร้อมน้ำดื่ม 70,000 ขวด ก๊าซหุงต้ม และของใช้จำเป็นอื่นๆ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาท นอกจากนี้กลุ่มปตท.ยังได้ส่งทีม PTT Group Seals ซึ่งประกอบด้วยพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษในการกู้ชีพจากบริษัทในเครือ เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจกับหน่วยงานภาครัฐ โดยมุ่งเน้นการช่วยเหลือในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ปัจจุบันทีมกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดเชียงราย จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ โดยได้นำเรือเข้าไปส่งมอบถุงยังชีพ อพยพประชาชน ซ่อมแซมคันกั้นน้ำ และช่วยทำความสะอาดบ้านเรือนหลังน้ำลด ทั้งนี้กลุ่มปตท.ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ตามพันธกิจสำคัญในการร่วมส่งมอบความช่วยเหลือในสถานการณ์วิกฤตของประเทศ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ปตท.และบริษัทในกลุ่มปตท.นะครับเราก็ตระหนักถึงปัญหาอุทกภัยครั้งนี้นะครับเราก็ได้ร่วมช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานต่างๆตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาเป็นต้นมาจนถึงวันนี้เราก็ได้ร่วมกันบริจาคถุงยังชีพเนี่ยจนถึงวันนี้มากกว่า 20,000 ถุงแล้วที่ร่วมกันไปแล้วเนี่ยก็ร่วมเกินกว่า 10 ล้านนะครับนอกจากนี้ก็มีพวกยารักษาโรคอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นมากมายนะครับเรามีหน่วยซีลมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านรู้จักการกู้ภัยการอพยพก็ลงพื้นที่ร่วมกับทางจังหวัดแจกถุงยังชีพแล้วก็ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับปตท.และบริษัทในกลุ่มปตท.ก็ยังคงช่วยต่อไปนะครับในฐานะคนไทยนะบริษัทคนไทยเราก็ต้องช่วยอย่างเต็มที่นะครับ
ลากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกระทรวงพลังงาน ร่วมกับกลุ่มปตท.ส่งชก PTT Group Seals ลงพื้นที่น้ำท่วม
ไปดูจากรายงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทย กลุ่มปตท.ได้เร่งระดมความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง โดยดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม กลุ่มปตท.ได้ส่งความช่วยเหลือไปยังจังหวัดที่ประสบภัยในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และล่าสุดได้บรรจุถุงยังชีพเพิ่มเติมอีก 2,000 ชุด รวมยอดความช่วยเหลือทั้งสิ้น 20,000 ถุง พร้อมน้ำดื่ม 70,000 ขวด ก๊าซหุงต้ม และของใช้จำเป็นอื่นๆ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาท นอกจากนี้กลุ่มปตท.ยังได้ส่งทีม PTT Group Sales ซึ่งประกอบด้วยพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษในการกู้ชีพจากบริษัทในเครือ เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจกับหน่วยงานภาครัฐ โดยมุ่งเน้นการช่วยเหลือในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ปัจจุบันทีมกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดเชียงราย จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ โดยได้นำเรือเข้าไปส่งมอบถุงยังชีพ อพยพประชาชน ซ่อมแซมคันกั้นน้ำ และช่วยทำความสะอาดบ้านเรือนหลังน้ำลด ทั้งนี้กลุ่มปตท.ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ตามพันธกิจสำคัญในการร่วมส่งมอบความช่วยเหลือในสถานการณ์วิกฤตของประเทศ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ปตท.และบริษัทในกลุ่มปตท.นะครับเราก็ตระหนักถึงปัญหาอุทกภัยครั้งนี้นะครับเราก็ได้ร่วมช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานต่างๆตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาเป็นต้นมาจนถึงวันนี้เราก็ได้ร่วมกันบริจาคถุงยังชีพเนี่ยจนถึงวันนี้มากกว่า 20,000 ถุงแล้วที่ร่วมกันไปแล้วเนี่ยก็ร่วมเกินกว่า 10 ล้านนะครับนอกจากนี้ก็มีพวกยารักษาโรคอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นมากมายนะครับเรามีหน่วยซีลมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านรู้จักการกู้ภัยการอพยพก็ลงพื้นที่ร่วมกับทางจังหวัดแจกถุงยังชีพแล้วก็ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับปตท.และบริษัทในกลุ่มปตท.ก็ยังคงช่วยต่อไปนะครับในฐานะคนไทยนะบริษัทคนไทยเราก็ต้องช่วยอย่างเต็มที่นะครับ
ลากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ